สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสุขุสุคน มากินเพอพี่น้องมา อยู่ทางดำนี่แหละ น้องนกเขียนว่าซั่น มากับนางเอกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ถ้าเพออยู่ตอน
ร้อนเนาะอยู่ทางนี้เนาะ
หึ สิฮ้อน
อยู่พู้นเย็นบ่จ๊ะ
คือกัน ย้ายบ่ซะ โปงสีเอาพี่น้อง ฮ้อนขนาด ขนาดแดดบ่มียังฮ้อนเนาะ อากาศร้อน ร้อนแท้ ตอนนี้กำลังท่าเพออยู่ ร้านแถวๆข้างโรงเรียนประถมเลยเนาะ ตรงข้ามกับโรงเรียนประถมเนาะ ทางดำ อยู่ทางดำพี่ได้ทางผสมเว้ย สั่งเพอแล้วตอนนี้ กำลังถ่าอยู่ โรงเรียนก็จะอยู่ทางพ้นพี่น้อง ทางนั้นจะเป็นโรงเรียนประถม บ้านน้องนกเขียน ดอกหยังเนี่ย
ดอกเศรษฐี
ดอกเศรษฐีกับดอกหยัง
ดอกนั่นบ่รู้
ฮะ ดอกหยังนะ
ใช่
นี่นะ
บ่รู้
ดอกบ่ฮู้ <laughs> แหละ ดอกกกสร้างบ่จักผิดดอกพี่ช่างทำมาส่ง บ่ฮู้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เฟอพี่น้อง อันนั้นข้าวเปียกหรือเฟอนะ
สิบเทื่อง่ายเลย
ข้าวเปียกอะนะ เป็นได้พี่น้องหนากินอยู่บ่เนาะ ปรุงนะไหม เอาเจ้านะครับเปียก
อยากเพอบัดให้ข้อยกินซะ
เอาแล้ว สั่งข้าวเปียกอยากกินเพอ มันบ่แม่นแนวอะไรเนี่ย ปรุงก่อนเดี๋ยว จะให้ปรุงน้ำหลัง
อ้าว
อาจสิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใกล้หนทางเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้องเอ้ย ใกล้ทาง มีรถบรรทุกแล่นผ่าน
ยังบ่อืม
ฮะ
แป้งนัวนี่ขาดบ่ได้
มีแป้งนัว มีน้ำตาล มีหมักพริก
มา หมด
ซอส อันหยังวะ ซอสมะเขือเทศ เออบ่แม่น ซอสพริก น้ำส้มสายชู มีน้ำปลาแล้วก็ แล้วก็อิหยังวะ แล้วก็ซอสภูเขาทอง อ้าเส้นหั้นนะ เป็นตาแซ่บขนาดเส้นนั้นนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บกะด้อกะเดี้ย
สิอิ่มอยู่บ่
<laughs> สิอิ่มอยู่บ่ว่าซั้น โอ้ มาแหมพี่น้องหมดแล้วจองมาแหม
ยังบ่อิ่ม
บ่เผ็ดก็กัดบักพริกนำพู้นน่ะ พู้นน่ะ มีผักนำอีกนะพี่น้อง มีหมักพริกนำอีก
เผ็ด
เผ็ดแหละ ก็เผ็ดไวแท้
บ่นัว
ส่วนเราน่ะกินเผอพี่น้อง นางเอกเพิ่นกินข้าวเปียกว่าซั้น แซ่บบ่ แซ่บอยู่
แซ่บ
แซ่บว่าซั้น แซ่บก็ร้องท่านผู้ชมกินนำได้ไหม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ร้องค่อยแต่สิได้ยินบ่ อ้าแต่ของนางเอกกินข้าวเปียกพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งดู
ใส่ใบบัวละพาอีกเด้
กินทอด พี่น้องอยากเบิ่งเด้นี่
อะไรฮ้อน
ร้อนว่าซั้น ถ้วยละสิบพันพี่น้อง เป็นเงินไทยก็สี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบบาท ส่วนบ้านเรานะ สิบพันกีบพี่น้อง
หลายเนาะ
หลายบ่ บ่หลายนี่เต็มถ้วยพุ่นน่ะ หลายเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าหลายอยู่บ่
บ้านเราน้อยกว่านี้เดะ
คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้อง ว่าหลายหรือน้อยก็เนาะ นางเอกว่าหลายเพิ่นว่า หลายกว่าบ้านเราอีกเนาะ
หากบ่อิ่ม
หาก็กินไปซะทันได้อิ่มไวแท้ เนาะพี่น้อง
มันยังร้อน
<laughs> หาก็กินไปสิอิ่มเลย มันก้อนเลือดนั่นแม่นใด เป็นไงแซ่บบ่
สิได้แต่ร้อน
เสียดายแต่ร้อนเอาน้ำแข็งมาลงก่อนติเนาะพี่น้อง เอาน้ำแข็งมาลอยซะก่อนจะกิน <laughs> ให้มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ สดร้อนๆแล้วมันจั่งแซ่บต้านโควิด คุยกับปีอีกเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ป๊าดโต บักพริกคุยกับปีอีก บ่ได้ธรรมดาเพิ่น สดร้อนๆแล้วมันจั่งต้านโควิด โควิดอัน สิบเก้าอะ ย้านย้านอากาศร้อน เราก็ซดน้ำร้อนเข้าไป ตักวาบตักวาบได้ท่านผู้ชม คือสิแซ่บว่าซั้น ตักคำใหญ่ๆดู ตักคำใหญ่ๆโท โชว์ท่านผู้ชมดู
มันร้อน
มันร้อนว่าซั้น หิวช่วงนี้ หิวแล้วตอนนี้
คนนั้นประกวด
เลยเที่ยงแล้วเนาะมามา
มันโพดมันเข้าตานะ
แซ่บบ่
แล้วมันตายหมด ด่าโลก
บ่หลายหิวแล้วตอนนี้
นั่นก็บริษัทมันยงพอยอเลยนะลุง โอ้แล้วก็พาดกองไปเนาะเย็นกันกันแล้วนะมองกูไปโตดก็ยืดยืดคอมึงเอาเงินจะทงลงไปแล้ว เงินเดือนค่าตลาดเมียกูก็บุคุ้มได้พอวะ
บ่เผ็ดก็ คุยกับพริกไปพี่น้อง
จีนนี่แหละคนที่ข้าวนั่นแหละ บอกเขาส่งมาได้ปิด เวียดมันสร้างเวียดเอาไปอย่างนี้เวียด เออเวียดให้เป็นได้เวียดส่งมาให้เอาเป็นเนาะ เวียดนั้นเครื่องดื่มมันเป็น ประเทศลาวจะมี
ลูกชิ้น
ประเทศที่ลูกมานำไส้ไปนะ
ไปปากซองบ่ฮอดปากซอง
แล้วประเทศลาวมันจังสิจบปริญญาจบโทจบจบปริญญาตรีกะ น้ำปลาก็เห็นเป็นบ่ ว่าอยู่สารวันเท่านั้น
กิน
กินได้ไหม
จังลึก
เป็นหยัง
ลูกค่อยได้เรียน
แม่
สองสาวนี่เก่งหมดทุกคน
กินบ่แซ่บ
ที่จะได้โทรศัพท์จะได้จะได้ราคาล้านปลายให้สองคนว่าได้เรียนเมื่อคืน
โอ้ฟูมินตำคือลายใช่ปะ มามาพี่น้อง
เขาไปโรงเรียน
กินขอกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหิวตรงนี้ ตอนนี้หิวแล้ว หิวแห้งพี่น้อง
มันบ่นึงว่าเขาไปโรงเรียน
เลยเที่ยงเลย
เอามันอะไรคิดอะไรเด็กมัน
มามาพี่น้องสุขุสุคน โอเคท่านผู้ชม
เจอเงินสิบพันกีบ
ตอนนี้เราก็ กิน สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กลับบ้านวันนี้ ฮ้อนขนาดท่านผู้ชม ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
บ่อีก
แล้วแต่น้ำพี่น้อง แล้วแต่น้ำ ฮ้อนขนาดเนาะ
อ่ะเมื่อฮ้อน
โอ้
ฝนสิตกเลย
ฮ้อนขนาดท่านผู้ชมเอ้ย ถ้วยละหนึ่ง หมื่นกีบแม่นบ่ ถ้วยละหนึ่งหมื่นกีบท่านผู้ชมเอ้ย หาก็กินแล้ว หนึ่งหมื่นกีบท่านผู้ชมหนึ่งหมื่นกีบ รถพ่วงนี่ก็หลายขนาดเนาะ อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อท่านพี่น้องเอ้ย ขอบุญขอบคุณ <coughs> พี่น้องทุกคนเนาะที่ให้เกียรติมารับชม ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคน อ่ะจบ สำเร็จแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า